สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย พยัคฆ์โลกันกลืนวิญญาณ แย่แล้วทำไมไล่เวทได้เร็วขนาดนี้กันล่ะ หัดยมทูต เป็นเพียงแค่หนอนแมลงแท้ๆมันยังไม่จบหรอกนะ เจ้า ลาละคุณอาสาม ลงนรกไปขอโทษลุงสงซะดีๆ ไม่นะท่านพ่อ เลยสารเจ้าไม่ใช่คู่มือของข้าหรอก คุณอาสาม ชิโชคช่วยจริงๆนะ ถ้าเลยสารล้มฝั่งเราต้องแย่แน่ๆท่านพ่อ ถ้ามีเวลามาร้องให้แล้วก็ก็ช่วยข้าไล่เวทจัดการยางกุยซะ ไม่ไหวหรอก พวกเขาเป็นถึงขั้นเซียนวิญญาณเลยนะถ้าจะไล่ต้องไล่เวทระดับสองเลยนะไม่ลองดูจะรู้ได้ยังไงล่ะพ่อของเจ้าเป็นคนที่ข้าขอให้มาช่วยนะข้าไม่ยอมให้มาตายเพราะข้าแน่เจ้าเองก็เป็นนักเวทวิญญาณจะร้องไห้ต่อหรือจะลองทำก็เลือกเอา เอ๊ะ ได้ข้าจะลอง ข้าจะให้เจ้ารับผิดชอบเวทวงนอกนะ นี่มันผลหยกวิญญาณนี่แถมยังเวทระดับสองอัศนีเก้านภาด้วย เวทนี้จะต้องใช้ทั้งหมดยี่สิบห้าตาประทับข้าจะรับผิดชอบสิบแปดตาส่วนเจ้าเจ็ดตา ถ้ารู้สึกว่าพลังวิญญาณไม่พอก็กินผลหยกวิญญาณลงไปซะโอเคนะอย่ามาดูถูกกันนะข้าเป็นอัจฉริยะหญิงในเรื่องของเวทวิญญาณเชียวนะพี่รองกับยางกุยนะแข็งแกร่งกว่าโจเย่กับเลยซานอีกไม่นานก็รู้ผลแล้วรอก่อนเถอะมู่เฉินเออเบาๆหน่อยเซ่ นั่นนั่นมันอะไรนะเอ๊ะ นั่นคือการรวมเวทครั้งที่สองก็ต้องเป็นเสาหลักแล้วสมกับเป็นตัวเอกจริงๆมีแต่ต้องทำให้สำเร็จเท่านั้นสินะไม่ได้พลาดไม่ได้เป็นอันขาดเพื่อพ่อของข้า แย่แล้วพวกมันกำลังรวบรวมเวทรีบขัดขวางเร็วเข้า ใครจะยอมให้เข้าไปขวางกันล่ะปกป้องคุณหนูและนายน้อยเอาไว้อย่าให้มันไปขวางได้ เอื้อ เจ้าไหวไหม ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ดีทนอีกนิดเดียว เวทระดับสอง
เวทระดับสอง อัศนีเก้านภา
อัศนีเก้านภาฮะ เอ๊ะ โจมตีมันเร็วเข้าสิ ช้าไปแล้วละ อัศนีเก้านภา สำแดงเดช ฝ่ามือวิญญาณมืด ย่า เอื้อ ลาละนะหยางกุย เอื้อ หยางกุยตายแล้วนั่นขนาดขั้นเซียนวิญญาณเลยนะ ฮ่า <laughs> ชนะแล้วชนะแล้วท่านพ่อจัดการหยางกุยได้แล้ว ไม่ใช่แค่พ่อเจ้าหรอกนะ พวกเราต่างหากที่ชนะ พวกเขาจันทาจงฟังหยางกุยตายไปแล้วใครกล้าต่อต้านข้าทิ้งให้หมดฆ่ามันให้หมด ยอมแล้วยอมแล้วข้ายอมแพ้แล้วไว้ชีวิตข้าด้วย ไม่ได้การ อีกาย่อมเข้าฝูงกาเป็นยังไงบ้างล่ะจะสู้ต่ออีกไหมวันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนพวกเราถอย ยกให้เป็นชัยชนะครั้งสุดท้ายของเจ้าก็แล้วกัน ชนะชนะแล้วเก่งจริงๆนายน้อยสุดยอดเลย เก่งจริงๆ ฮ่า พูดถึงตอนนั้นน่ะนายน้อยยอดจริงๆเลยเนาะเวทอัศนีก้าวนภา หยางกุยโดนเข้าไปถึงกับร้องอักเลยสมกับเป็นนายน้อยจริงๆดี จริงสิแล้วเจ้ามู่เฉินอยู่ไหนล่ะตั้งแต่กลับมาข้ายังไม่เห็นเขาเลยนะของที่ยึดมาได้จากการต่อสู้ในครั้งนี้นายน้อยได้หยิบไปอยู่สองอย่าง เจ้าโสมโลหิตนี่มันให้ผลแรงกว่าผลหยกวิญญาณแต่มันก็ทำให้ข้าพัฒนาได้อีกขั้น ส่วนม้วนคัมภีร์นี้ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ดึงดูดข้าให้ความรู้สึกที่คุ้นเคยยังไงไม่รู้ ช่างมันเถอะเปิดออกดูก็รู้เองแหละเอ๋ไอเส้นเส้นขดไปมานี่มันอะไรกันแน่ดูแล้วลายตาชะมัดเลย ไม่สิถ้าอ่านไม่ได้ก็แสดงว่า ข้าเจอของแบบนี้มาตั้งเยอะแล้วนี่ต้องเป็น นี่มันวงเวทชั้นสูงเดี๋ยวนะ เอื้อ นี่มัน ได้โอกาสละ พังไปซะ เอื้อ นี่มันข้าไม่ได้อ่านวงเวทอยู่หรอกเหรอ เอ๊ะ เกือบแล้วเชียวอีกนิดเดียวก็จะทำลายพลังวิญญาณของหมอนี่ได้แล้วเจ็บใจนักอุตส่าห์ได้โอกาสแล้วเชียว เจ้านี่มีโอกาสหน่อยไม่ได้เลยนะ แล้วก่อนเถอะสักวันข้าจะทำลายเจ้าให้ได้ คำพูดของตัวร้ายในหนังข้าจำได้ไม่ต้องมาพูดซ้ำหรอกไอ้เจ้าบ้า ไม่เกือบไปแล้ว คัมภีร์เวทบัวปีศาจช่างเป็นเวทที่รุนแรงอะไรเช่นนี้ ขนาดปรับพลังวิญญาณแล้วก็ยังไม่สำเร็จคงต้องค่อยๆวิเคราะห์มันไปเรื่อยๆไม่สิเอาไปให้นาเวินช่วยวิเคราะห์จะดีกว่าหรือว่าเป็นเพราะข้ามีพลังไม่เพียงพอคงต้องใช้โสมโลหิตที่ได้มาแล้วแหละไม่แน่แค่คำเดียวอาจจะทำให้ข้าพลังไปถึงขั้นกงล้อขั้นสูงก็เป็นได้นะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เอ๊ะ เนี่ย อ่าโอกาสมาอีกแล้ว ไม่พอ มันยังไม่พอ